กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ Trocadero Group Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว โทรศัพท์มือถือทองคำ Gold Elite Paris 24K Gold Smartphone Limited Edition for the Supremacy of Lifestyle ชั้น 4 ศูนย์การค้า Central Embassy Bifin and Bifin Chlorophyll ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ หุ่นสวยสุขภาพดี Reset คุณเป็นคนใหม่ เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Asita Eco Resort ค่ะ วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ จะมีเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ และกดดันอยู่ในเทปเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ เพราะเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเป็นสาวสังคม เปรียวจี๊ดแต่ตอนนี้นะคะมาถือเสียมจับจอบค่ะ แล้วก็สร้างเป็นวิมานเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอบอกอาหารอร่อยมาก เดี๋ยวเรามากดดันพร้อมๆกัน จีสวัสดีค่ะ
พี่แหนสวัสดีค่ะอ๋อ
นี่ ใกล้มากเลย
ใช่ไหมคะ
จากกรุงเทพมาแป๊บเดี๋ยวพี่นึกว่าจะต้องไกล
ชั่วโมงเดียวไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงของพี่จากบ้านพี่มาครึ่งชั่วโมงตรงเวิร์กนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตรงนี้คือจังหวัดสมุทรสงคราม
ตรงส่วนไหนนะคะเดี๋ยวอยากจะให้อธิบาย
ส่วนไหนก็คืออยู่ในตัวเมืองเลย ใกล้มากและติดกับปากอ่าว ข้ามสะพานพุทธเลิศล่าคือสะพานยาวแม่น้ำแม่กลองอะค่ะ
ใช่พี่ดูตรงนั้น
แล้วก็เลี้ยวเข้ามากิโลเดียวก็ถึงเลย พี่แหนมานี่ขับรถมาแค่ชั่วโมงเดียวพี่แหนคงไม่เมื่อยมาก แต่ว่าวันนี้จิ๊ดมีคนที่แบบนวดเก่งมาก เราไปนั่งคุยกันชิลๆดื่มจิบชา แล้วก็มีคนนวดกันดีไหมคะ
อันนี้เหมือนเราฝันไปปะเนี่ย ตอนนี้เปรียบเสมือนเป็นมหาราณีมาก ชีสบริการดีมากอยากมาถ่ายสัก10 เทป โอ้นี่คนนวดแบบไม่มีการเค้นแบบนั่นเลยนะ
ชอบไหม
สบายสบายชิลๆที่ Asita Eco Resort เนี่ยมันมี facility พร้อมมากที่จะรองรับเนี่ย
จริงๆแล้วเนื้อที่ 10 ไร่อะค่ะที่ทำแค่ 22 ห้อง เพราะว่าใช้เนื้อที่เกือบครึ่งหนึ่งอะนะคะ นำธรรมชาติเข้ามา แล้วก็มีสระน้ำซึ่งเป็นสระเกลือ แล้วก็ขุดคลองข้างในให้เป็นสระธรรมชาติมีสระเกลือค่ะ
เดี๋ยว มีสระเกลือด้วย
แล้วก็ขุดคลองให้เป็นสระธรรมชาติ
ไฮโซ
ให้ลูกค้ากระโดดเล่นว่ายน้ำได้ เรามีเกงเลให้ใส่ในห้องกระโดดลงเล่นน้ำได้เลย หรือพายเรือเล่นในรีสอร์ท
จากในห้องเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นแล้วกระโดดลงได้เลยเหรอ
ในห้องเลย ค่ะ ได้เลยค่ะน้ำเนี่ยเป็นน้ำคลองที่ทะลุมาจากคลองใหญ่ข้างนอก
ตายเปรี้ยว
แต่ว่าที่จะมีชัตเตอร์เปิดปิดเพื่อกันขยะด้วยนะคะ
เหรอ
แล้วก็น้ำขึ้นน้ำลง flow สะอาดค่ะ
สมมติว่าเกิดพี่แบบเหงาๆอย่างเงี้ยช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
มีไปพาไปไหนไหม
มีค่ะเราก็จะมีโปรแกรมครึ่งวันโดยตุ๊กตุ๊กหรือจะเป็นครึ่งวันโดยเรือหรือเต็มวันก็ได้นะคะพาไปที่เที่ยวสถานที่เที่ยวสำคัญสำคัญจริงๆจังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยก็จริงแต่มีสถานที่เที่ยวเยอะมาก
จังหวัดไหนเดี๋ยวขอเคลียร์อีกทีหนึ่ง
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
แต่อยู่ตรงส่วนไหนนะตรงเนี้ย
ค่ะ อำเภอเมืองเลยค่ะ
อำเภอเมืองแล้วก็
ค่ะ
ที่เที่ยวคือที่อัมพวาป่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอัมพวาก็เป็นหนึ่งในอำเภอในจังหวัดสมุทรสงครามมีอำเภอเมืองอัมพวาบางคนที
อ๋อ หมายถึงว่าเราพายเรือไปได้ถึงไหม
นั่งเรือไปได้ค่ะ
นั่งเรือไปได้ใช่ไหม
พายคงจะเหนื่อย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาอยู่ที่นี่เนี่ยบางคนเขาสงสัยว่า
มาทำอะไรที่นี่ทำได้ไง
เอ้ย เป็นมืออาชีพเปล่า
<laughs>
เป็นมือปืนหรือเปล่าอยู่ดีแบบอยู่ดีทำไมซื้อที่ตรงนี้
ค่ะ
ลองเล่าซิว่าที่ตรงนี้เนี่ยคือเป็นที่เราเคยอยู่อาศัยไหมหรืออะไรไหมลองเล่า
คือจิ๊บเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะที่พื้นเพอะไรที่บ้านเนี่ยทำประมงทุกธุรกรรมธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับประมงหมดไม่ว่าจะเป็นฟาร์มหอยแมงภู่เรือโป๊ะเรือลากนะคะสะพานปลาโรงน้ำแข็งค่ะคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับประมงแล้วเราเองเนี่ยคือเราก็ไปโตเมืองนอกเรียนเมืองนอกมานานแล้วกลับมาก็ทำงานโรงแรมนานาชาติ20
ค่ะ อืม อ๋ อ
ปีทีนี้มันถึงเวลาช่วงหนึ่งเอ๊ะถึงเวลาเราเอ๊ะน่าจะมาทำอะไรเองแล้วนะก็จริงๆมันทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่านี้ที่สบายกว่านี้แล้วก็คือได้เงินมากกว่านี้เพราะโรงแรมมันเหนื่อยมากแต่เราเองก็คือชอบอะค่ะพี่แหนมันอยู่ในใจเราอะแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วสายเลือดมันทำมาตั้ง20
สายเลือดนะ
ปีแล้วเราไม่ต้องมายืมจมูกใครดมเราทำได้ทุกอย่างก็เลยที่มาว่าเอยอยากจะมีรีสอร์ทของตัวเองและเต็มคนที่ชอบธรรมชาติด้วย
ไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนกับมือปืนมาซื้อที่แล้วมาทำธุรกิจไม่ใช่ มันเป็นที่อยู่อาศัยของเราตั้งแต่เราเด็กๆนั่นมันจะรู้จักธรรมชาติดีมาก
ค่ะ คือเราใช้วัตถุดิบที่เรามีเพราะบ้านเราทำประมงเราซีฟู้ดเราก็สด แล้วเราก็ปลูกผักออร์แกนิกเพิ่มเดี๋ยววันนี้เนี่ยจิ๊บมีอาหารให้พี่แหนชิมเยอะมาก
นี่ เราไปชิมกันเลยดีไหม
<laughs> ชิมเลยดีไหม
ดีไหมคะ
ค่ะ
เราเริ่มเบาๆที่ starter หอยแมงภู่
จากฟาร์มเลยที่เก็บมาเมื่อเช้านี่เองค่ะ
จากฟาร์ม เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดขอพิสูจน์
ค่ะ พิสูจน์
ว่าอวบไหมอวบมาก
จริงๆใหญ่กว่าได้กว่านี้นะคะแต่ช่วงนี้มันไม่ได้ช่วงหน้าของหอยแมงภู่
ทานเลยได้ไหมคะ
ทานได้เลย เป็นไงบ้างคะพี่แหนแซ่บไหมน้ำจิ้มเนาะ
แซ่บมาก จริง พี่เนี่ยเป็นคนชอบกินใบชะครามมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกที่ถึงมีใบชะคราม
มันมีแค่3จังหวัด
มีจังหวัดอะไรมั่ง
ก็คือมีเพชรบุรีมีแม่กลองมีมหาชัยสมุทรสงครามสมุทรสาครนะคะ
มันคล้ายๆกับชะอมแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นเหม็น
แต่จะไม่มีกลิ่น ใช่แต่พี่แหนคุณประโยชน์มากกว่าเยอะเขาจะมีแบบสารเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคือในเรื่องของมะเร็งเนี่ยค่ะสารกินตัวนี้ช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งด้วย
เลิศ เหรอ
แซ่บไหมคะ
มาก
มากเลย
ยำส้มโอนี่น่าสนใจมากเพราะที่อื่นนะคะมันจะเป็นแหลกๆอ่ะ
ค่ะ
ที่นี่แบบว่าเป็นกีบเป็นก้อนเป็นคำเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
เป็นคำเลยเป็นกีบเลย
อันนี้นะคะที่ชอบที่นี่ที่ตกใจตอนแรกมาเสิร์ฟมองอยู่ว่าเอ๊ะมันจะชุ่มฉ่ำเนื้อไหมมันจะเป็นแบบเข้ากันไหมแต่ขอโทษนะคะทานแล้วเนี่ยเหมือนเราทานส้มโอ
ค่ะ
ที่จะทานแบบส้มโอสดเป็นของเป็นผลไม้แต่ว่ามันเป็นการปรุงเหมือนน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยกลมกล่อมมาก
เป็นผลไม้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากให้พี่แหนลองอันนี้ค่ะห่อหมก
อร่อยคะ
ห่อหมกเป็นห่อหมกเนื้อปลากระพงล้วนๆเลยนะคะพี่แหน
อันนี้คือว่ากวนเลยเป็นเนื้อของห่อหมกแท้ๆนะคะแต่ว่า
ใช่ ค่ะทำคล้ายๆทอดมันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอร่อยเพราะว่าหนึ่งมาจากกระชังของที่นี่เองแล้วก็มี่โป๊ะของตัวเอง
ใช ใช
มันสดทุกอย่างคือว่าไม่ได้เป็นรับต่อมาเพราะฉะนั้นน่ะของดีที่สุด
่ อ่า
ของเจ้าของก็ต้องมาอยู่ที่อสิตาที่นี่เท่านั้นเองจะลองชิมดูนะคะ
<laughs> ลองดูนะคะ
ขอบอกนะคะจะซื้อกลับบ้านค่ะ
อันนี้คือเป็นปลาหมึกทอดพริกเกลือนะคะแต่ว่าจะทอดแห้งๆค่ะจะไม่มัน
จ้ะ โอ้ มันมีเหมือนไข่อยู่ข้างในด้วยเนาะไข่ปลาหมึกด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
มีไข่ด้วยค่ะค่ะ ปลาหมึกกล้วย ทอดแห้งๆขลุกขลิกด้วยกระเทียมพริกกับเกลือ
หวาน
ปูเนื้อนะคะพี่
ทำอะไรคะ
อันนี้ก็คือไปผัดพริกไทยดำ
นี่กุ้งอะไรคะเรียกกุ้งอะไรคะเมนูนี้
ก็กุ้งแม่น้ำเนี่ยแหละค่ะเรา
ทำ เมนูเรียกว่าอะไรคะเมนูนี้
คือกุ้งแม่น้ำแต่เขาราดน้ำสมุนไพรเหมือนกันนะราดน้ำ
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอ๋อมันลาบ
ลาบอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลาบจริงๆแล้วกุ้งแม่น้ำเนี่ย
อ๋อมันลาบนะอุ้ยดูสิคะเนี่ย
แค่ย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มสดๆก็อร่อยแล้วค่ะพี่แหน
ถ้าเกิดว่าพี่มาเนี่ยขับรถมา
ค่ะ
ก็จะมาจองโรงแรมอสิตาเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง
คือถ้าไม่พักก็ทานอาหารที่นี่ได้
รอบพักมีเป็นยังไงบ้างคะ
คือห้องพักเราเนี่ยมี4 room type นะคะพี่แหนก็คือมีบนเรือนไทยมีเรือนไทยไว้รองรับสำหรับคนที่มาจัดงานแต่งงานถ่ายขันหมากมาทางเรือแล้วก็ขึ้นไปสู่ขอบนเรือนไทยได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าที่แห่ขันหมากมาทางน้ำเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีเรือรับรองเป็นเรือนไทยต้อนรับแล้วก็ทำการสนานจัดปาร์ตี้เฮ้ย
เรือนไทย ค่ะ
มันเก๋อะ
ค่ะ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
ด่านตรวจจับความสวย วันนี้พี่แหนนะจ๊ะของเราก็พาคุณผู้ชมมาด่านตรวจจับความสวยกันต่อที่งานปลดล็อกสู่ผิวอ่อนกว่าวัยกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากคาแลงแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น งานนี้ก็ต้องเข้าไปกรุบกริบกรุบกริบกับแม่งานกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพวรรณประเสริฐอดิศร General Manager ฝ่าย Training และ Spa Business ของคาแรงนะคะ วันนี้นะคะเรามีการจัดงานเพื่อที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของคาแรงนั่นก็คือตัว Treatment Essence นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับตัว Treatment Essence ใหม่นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยปลดล็อกกำแพงผิวนะคะ เพื่อผิวสวยแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ตลอดไปนั่นเองนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเหมาะสมกับผู้หญิงทุกวัยนะคะ และสำหรับสาวๆนะคะที่อยากจะมีผิวสวยแล้วก็อ่อนเยาว์นะคะ ยังไงเรียนเชิญนะคะได้ที่เคาน์เตอร์คาแรงทุกสาขานะคะ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ